จิตมันเป็นธาตุบริสุทธิ์แต่มันกลับไปสร้างอาการคิดอาการรู้อาการที่เป็นอารมณ์ความจำมันไปสร้างอาการเป็นเครื่องมือห่อหุ้มตัวเองไว้ใช้งาน เพื่อมันจะได้เคลื่อนตัวได้ไปอาศัยในรูปได้ จิตมันไปสร้างอาการนี้เพื่อเกาะยึด แต่ถ้าพวกเราไม่โง่ยึดมันสักอย่างอาการเหล่านี้จะสลายทันที เสียงเนี่ยถ้าเราไม่ยึดเสียงเนี่ยที่มันคิดอยู่ตลอดพูดอยู่ตลอดนี่จะยึดมันแค่นี้แหละ อาการปรุงแต่งจะสลายหมดเลยจิตจะบริสุทธิ์ทันที เพราะจิตมันบริสุทธิ์อยู่แล้วแต่มันดันไปสร้างอาการปรุงแต่งขึ้นมาห่อหุ้มตัวเองเพื่อใช้ในการเรียนรู้ สร้างเครื่องมือเพื่อใช้งานแต่ดันไปยึดเครื่องมือว่าเป็นเราว่างั้น มันก็เลยติดอยู่ในวัฏฏะแห่ง อาการปรุงแต่งที่ตนสร้างขึ้นมา เพราะความไม่รู้เรียกว่าอวิชชาความไม่รู้แค่นั้นเอง แต่เมื่อไรก็ตามที่เราสังเกตดูสิไอ้ที่รู้อยู่เนี่ยได้ยินเสียงพระอาจารย์มันได้ยินเองอะ ที่คิดอยู่นี่มันก็คิดเองอะดูสิเห็นได้เมื่อไหร่นะว่ามันไม่ใช่เราหรอกเป็นอาการเฉยๆที่มันทำงานเอง มันไม่มีเราอยู่บนโลกใบนี้ มันมีแต่อาการมีแต่เครื่องมือที่มันทำงานอยู่เนี่ย มันมีแต่รูปกับนามซึ่งมันไม่มีตัวตนรูปนามมันมีแต่รูปกับนามที่มันทำงาน หรือจะเรียกอีกอย่างว่ามันมีแต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันทำงาน มันมีแต่อาการที่มันทำงาน ซึ่งมันไม่มีอะไรเป็นเราเลยเพราะเราไม่มีรูปร่างเราคือชีวิตที่ไม่มีรูปร่างใสมากบริสุทธิ์มาก จะยึดอาการนี้แค่นั้นแล้วอาการนี้มันจะสลายไปเอง